สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการดึงรายงานจากโปรแกรม Garena หลังจากล็อกอินโปรแกรม Cafe Thai แล้ว ให้คลิกที่เมนูรายงานสีเหลือง จากนั้นเลือกดูรายงาน PC ช่องในกรอบสีแดงให้เลือกเวลาที่ต้องการเริ่ม เวลาที่เริ่มจะเป็น 0.00 นาฬิกาเสมอ ส่วนช่องสีน้ำเงินให้ใส่เวลาที่ต้องการ เวลาที่สิ้นสุดจะเป็นเวลา 23.59 ของวันเสมอ เมื่อกำหนดเงื่อนไขเวลาเสร็จแล้วให้คลิกปุ่มดูตัวอย่าง โปรแกรม Garena จะปรากฏ report ขึ้นมา จากนั้นคลิกรูปปรินเตอร์ แล้วคลิกคำว่า Print หลังจากนั้นให้เลือกเก็บไฟล์ไว้ที่ Desktop ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า New Folder และตั้งชื่อไฟล์ตามวันที่ เช่น 24 02 2558 แล้วกด Save เสร็จกระบวนการดึงรายงาน